การผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ พี่น้องพ่อค้าแม่ค้า ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ที่จริงเราไม่ได้นัดหมายวันนี้ทีแรก เรานัดหมายที่จะเปิดตลาด โล๊ะกาดลื้อ เมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา แต่เนื่องจากว่าติดติดเรื่องของ ฝนฟ้าไม่อำนวยนะครับก็เลยเลื่อนเลื่อนมาทำการเปิดในวันนี้นะครับการจัดกิจกรรมลักษณะอย่างนี้นะครับมีเป้าหมายอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆสามประการ ประการที่หนึ่ง ท่านจะเห็นว่า ด้านหลังเราเนี่ยเป็น เหมือนเป็นเฮือนไทยลื้อ นะครับซึ่งอดีตท่านอำเภอทัศนัยท่านได้จัดหางบประมาณในการสร้างซึ่งเป็นแนวคิดที่ที่ดีมาก นะครับดีมาก แต่ว่าเราเราไม่มีการทำให้มันเคลื่อนไหว นะครับก็เลยมีแนวคิดว่าเมื่อทำตรงนี้แล้วเราจะต่อยอดยังไงให้ตรงนี้เหมือนเหมือนเขามีชีวิตมีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวมีคนเดินเข้าเดินออกนะครับก็เลยอยากจะดึงเรื่องของตลาดเข้ามาผสมผสานตรงนี้นะครับเมื่อคนเข้ามาเขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรในนั้น นะครับมันมีภาพมันมีประวัติมีเรื่องราวของของชนไทยลื้อนะครับอันนั้นคือประการที่หนึ่งประการที่สอง นะครับก็อย่างที่ท่านนายกว่า เมื่อมีตลาดมันมีการค้าการขาย ชีวิตความเป็นอยู่มันก็เพิ่ม สภาพคล่องในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ประการที่สามอันนี้ มันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการก็คือในเรื่องของการจัดการน้ำมิติหนึ่งที่เราต้องการก็คือทำยังไงจะให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการเกษตรกรรมในการที่จะลดการใช้สารเคมีให้ให้น้อยลงไปอีก นะครับในเมื่อเราเรามีแนวทางที่จะให้เขาลดการใช้สารเคมี แล้ว ตลาดที่รองรับเราก็ต้องเตรียมให้นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่จะเตรียมให้กับนำผลผลิตที่ปลอดสารนะครับหรือปลอดภัยอาจจะไม่ถึงขนาดปลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้มีที่ในการ จุดแลกเปลี่ยนสินค้านะครับอันนี้คืออย่างน้อยๆสามประการที่เราที่เรา จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมานะครับ การดำเนินการไม่ใช่เปิดวันนี้วันเดียวแล้วจบเรามีความคาดหวังว่าจะให้ตลาดเนี้ยเปิดทุกวันอังคารเวลาช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็วันอังคารสุดท้ายของเดือนก็อาจจะมีการเพิ่มกิจกรรมเช่น กิจกรรมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมเพื่อที่จะ สร้างสร้างสีสันให้กับตลาดตรงนี้ให้ให้ดึงคนเข้ามาให้ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งก็คิดว่าการดำเนินการอย่างนี้ คงจะ ได้รับความร่วมมือนะครับทั้งจากภาคภาคราชการแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกงร้อยหม้อนะครับเราอาจจะขอท่าน ไม่ต้องขายที่หน้าบ้านเฉพาะวันอังคารให้มาขายที่นี่นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะเป็น เป็นตัวในการที่จะดึงคนเข้ามาในตลาด นะครับแต่ถ้าถ้าทำไปแล้ว เอ่อมันติดมันติดตลาดอะไรต่างๆก็อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นสถานที่ที่จะดึงคนมาท่องเที่ยวได้ในอนาคตนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายก เทศมนตรีตำบลท่าข้ามขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณท่านกำนันทางพ่อหลวง นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับผมขอเปิด โครงการพัฒนาตลาดสินค้าเกษตรที่ชื่อว่าโล๊ะกาดลื้ออำเภอเวียงแก่นณบัดนี้ครับขอบคุณครับ